เมื่อก่อนปัญหาเยอะ ชาวบ้านไปใช้สิทธิ์น้อยมาก แล้วมันไม่มีใครไปแนะนำเพราะว่าทุกคนก็พูดกันง่ายๆเนาะเงินน่ะใครก็จะเอา แต่ตอนนี้ก็เริ่มจะเข้าใจดีขึ้นบ้าง เพราะว่าเรามีศูนย์ศส.ปชต.เราก็พยายามไปเดินเคาะประตูบ้าน รณรงค์แนะนำให้ออกมาใช้สิทธิ์เขาก็เริ่มเข้าใจ ชาวบ้านไปใช้สิทธิ์เยอะขึ้น ใช้สิทธิ์เกือบจะ 100%
จังหวัดตากนะครับก็เป็นจังหวัดที่มีพื้นที่ใหญ่อันดับ 4 ของประเทศ สภาพบริบทของพื้นที่เนี่ยมีเทือกเขาถนนธงชัยผ่ากลาง ประชากรของจังหวัดตากก็มีความหลากหลายด้านชาติพันธุ์นะครับ มีทั้งชนพื้นเมือง ปกยอมีชาติพันธุ์ม้งมูเซอร์นะครับ ก็มีหลายกลุ่มหลายชาติพันธุ์นะครับ
การเมืองนี้ถ้ามองดูมันเหมือนขึ้นใต้น้ำค่ะรุนแรงเหมือนกันค่ะการเมืองค่ะมันทำให้คน เป็นสองฝ่ายไม่ค่อยสามัคคีกันนะ
เมื่อก่อนที่ชุมชนเรานะคะก็คือเงินไม่มาการไม่เป็นพูดง่ายๆเนาะเพราะว่าระบบการเมืองมันเป็นแบบนี้
ส่วนมากที่ซื้อกันง่ายที่สุดก็คือคนที่มีรายได้น้อย ปัญหาในการครองชีพอย่างสมมุติว่าคนเนี้ยเดี๋ยวให้เงินนะเดี๋ยวเลือกฉันพอฉันได้ไปเป็นน่ะเดี๋ยวฉันจะเอาลูกหลานเข้าทำงาน แล้วมันก็ได้จริงแล้วลูกหลานก็ไปทำงานจริงๆมันก็เป็นการต่อกัน ไม่ได้ซื้อด้วยเงินน่ะแต่ซื้อด้วยแบบอย่างเงี้ยการช่วยเหลือซึ่งกันและกัน เขาก็มองว่าคนเนี้ยช่างมันมันจะไปทำอะไรก็ช่างมันแต่มันช่วยลูกหลานฉันได้ทำงาน
คนที่เขาลงทุน ซื้อเสียงเพื่อจะให้ตัวเองได้เข้ามาบริหารเนี่ยเขาเข้ามาแล้วเขาก็ต้องหวังผลกำไร ก็เหมือนอย่างเราค้าขายเนี่ยเราลงทุนเราก็อยากได้กำไรเขาจะมาพัฒนาบ้านเมืองเราได้สักกี่เปอร์เซ็นต์
อันเนี้ยถ้าจริงๆนะ มันไม่ควรจะมาแก้ที่ชาวบ้านนะมันควรจะแก้ที่นักการเมืองคนที่เล่นการเมืองอ่ะ ถ้าคุณไม่เอาเงินมาจ้างเขาอ่ะ เขาก็ไม่ต้องรับเงิน จริงไหม ใครจะไม่เอาอ่ะยิ่งสมัยนี้นะแน่นอนเลย ตอนนั้นมันไม่ได้มีศูนย์อย่างเราเป็นอสมหรือเป็นชาวบ้านธรรมดาเราจะไปบอกเขาเขาก็ไม่ฟังเราหรอกถามว่าคุณเป็นใคร ดีไม่ดีถามเลยอีกมาแจกเงินหรือเปล่าให้มากกว่าไหม เพราะว่าตัวเองเจอมา ทีนี้พอมามีศูนย์ศส.ปชต.อย่างน้อยเราก็บอกได้เลยว่าเราอะ ทำหน้าที่เนี้ย เพื่อมาแนะนำส่งเสริมประชาธิปไตย เราก็พยายามรณรงค์แนะนำไปเดินเคาะประตูบ้านให้ออกมาใช้สิทธิ์ถามว่าเราทำได้ 100% ไหมมันไม่ 100% แต่อย่างน้อยก็ให้เขาตระหนักว่า เราไม่ควรจะขายเสียงขายสิทธิ์ของเราเราต้องออกไปใช้สิทธิ์
สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งเนี่ยก็ร่วมกับหน่วยงานหลายๆภาคส่วนนะครับที่จะเข้ามาส่งเสริมศูนย์ส่งเสริมพัฒนาประชาธิปไตยเราก็จะสนับสนุนด้านองค์ความรู้นะครับโดยมีวิทยากรและก็เอกสารที่ส่งเสริมความรู้ทั้งหลายพี่น้องที่เป็นกรรมการศูนย์ส่งเสริมพัฒนาประชาธิปไตยเนี่ยก็จะได้รับข้อมูลข่าวสารนะครับจากสำนักงานจากคณะวิทยากรนะครับที่มีการพูดคุยกันอยู่ติดต่อสื่อสารกันอยู่ตลอดนะครับ พี่น้องที่เป็นคณะกรรมการศูนย์ส่งเสริมพัฒนาประชาธิปไตยเนี่ยเขาจะรู้บทบาทของเขาตัวเองใกล้เลือกตั้งเนี่ยเขาก็จะไปรณรงค์ประชาสัมพันธ์เชิญชวนพี่น้องประชาชนออกมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งพอถึงวันเลือกตั้งเขาก็จะไปสังเกตการณ์เพื่อให้การเลือกตั้งเนี่ยเป็นไปโดยสุจริต เที่ยงธรรมเป็นไปตามขั้นตอนของกฎหมายนะครับ
เราก็ร่วมกับกกต.กศน.หรือชาวบ้านที่เขามีจิตอาสาเขาอยากจะร่วมอันนี้ไปกับเราแล้วก็ไปด้วยกันเวลาเราทำอะไรก็จะประชุมกันล่วงหน้า1วันแล้วเราก็วางแผนกันว่าอ้าวคนนี้บ้านใกล้ตรงนี้นะไปตรงนี้นะคนนี้บ้านใกล้ตรงนี้ไปตรงนี้นะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ส่วนมากเราจะไปใกล้ๆเลือกตั้งเนาะเพราะมันจะลืม เราก็บอกว่ามันจะมีเลือกตั้งสสแล้วนะยังไงก็ช่วยๆกันหน่อยนะอย่าลืมไปเลือกตั้งอะไรเงี้ยเราก็จะสอดแทรกไปกินก๋วยเตี๋ยวก็คุยทำเป็นถือไปด้วยแผ่นพับวางลืมไปบ้างให้เขาอ่านบางทีก็บอกว่าฝากด้วยนะ ไม่ได้ฝากเบอร์ฝากให้ไปใช้สิทธิ์อย่างเงี้ยค่ะ เขาก็จะเริ่มซึมซับ
คาดหวังว่าสังคมเราจะเริ่มมีการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้น คาดหวังว่า เราจะมีผู้นำที่เป็นผู้นำยุคใหม่ที่พัฒนาจากจุดเริ่มต้น มีสิทธิมีเสรีภาพมีความคิดเป็นของตัวเอง แล้วก็คาดหวังว่าคนในสังคมจะมีจิตสำนึกสาธารณะเพิ่มมากขึ้น
ส่วนมากในชุมชนมันจะมีรายได้น้อย ตอนนี้ก็มีการชักชวนกันมาทำอาชีพเสริมเยอะ ถ้าเรามีอาชีพที่ดีมีรายได้ที่มั่นคง มันก็ไม่จำเป็นที่จะต้องขายสิทธิ์ขายเสียง
เราพยายามส่งเสริมอาชีพใครถนัดเอาประดิษฐ์งานฝีมือกระเป๋าอย่างเงี้ยเมื่อก่อนเราจะเห็นทางต่างประเทศญี่ปุ่นเนาะทำกระเป๋าผ้าสวยเราอยากได้แต่พอไปถามใบหนึ่งเป็นพันไม่ไหวแต่พอเราได้มาเรียนรู้เราทำแล้วได้กระเป๋าไปใช้ มันก็เกิดกระบวนการตรงนี้แล้วก็บอกต่อ แล้วมันก็ไม่ได้มีแค่อย่างกระเป๋าอย่างเดียวมีทำขนมไทยทำอาหารไทย กระทงกะลา กระทงสาย เศรษฐกิจพอเพียงอะไรเงี้ย
การพัฒนาพลเมืองให้มีคุณภาพเนี่ยผมว่ามีความจำเป็น อย่างยิ่งใน การปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขการพัฒนาโดยที่เราจะให้เขาไปเรียนรู้เองอย่างเดียวเนี่ยคงไม่เพียงพอ เราก็คงจะต้องส่งเสริมโดยให้กรรมการศูนย์ส่งเสริมพัฒนาประชาธิปไตยเข้าไปพื้นที่เพื่อพัฒนาพลเมืองทั้งระบบนอกการศึกษาทั้งระบบในการศึกษาซึ่งเราทำควบคู่กันไปเพื่อหวังอย่างยิ่งว่าพลเมืองในอนาคตจะมีคุณภาพมากกว่าในปัจจุบันนี้นะครับจะรู้ถึงสิทธิเสรีภาพรู้ถึงหน้าที่ของพลเมืองนะครับที่จะทำให้การพัฒนาทางการเมืองในการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข เจริญรุ่งเรืองมากขึ้น
ชาวบ้านตอนนี้เขามี ความคิดที่ทันสมัยแล้วเด็กรุ่นใหม่เดี๋ยวนี้เขาจะเป็นฝ่ายบอกพ่อแม่ละว่าเอ้ยอะไรมันดีอะไรไม่ดีเขาใช้สิทธิ์ของเขาเองไม่ต้องมีใครมาจูงเขามองด้วยตาว่าเขาจะเลือกใครรักใครชอบใครเราเลือกคนดีอ่ะคนดีเขาก็มาทำงานเขาไม่ได้หวังอะไรเลยงบที่เขาได้มาเขาก็มาให้เราเต็มที่เลยทุกคนขับรถผ่านไปผ่านมาก็จะมองเห็นด้วยตากันเองว่าคนนี้ทำอะไรเข้ามาให้เราเห็นบ้างพื้นที่ดูสะอาดขึ้นเพราะอะไรริมแม่น้ำปิงทำไมต้องเป็นแบบนี้พื้นที่ถนนทำไมไม่ขรุขระเหมือนแต่ก่อน มันก็เกิดการว่า เป็นคะแนนเสียงที่เขาคิดว่าเขาทำมาเราเลือกไม่ผิดคนนะที่เราเลือกคนนี้เข้ามาแล้วก็ทำงานจริง
ศูนย์เราได้รางวัลไปถึงระดับชาติ ภาคภูมิใจแน่นอนค่ะ ภาคภูมิใจว่าเรามีส่วน แต่ว่าช่วยเหลือสังคมช่วยผลักดันให้คนรู้ถึงสิทธิ์ของตัวเองรู้ว่าออกไปใช้สิทธิ์นะอำนาจประชาธิปไตยอยู่ในมือเรานะ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ดีขึ้นนะคะบัตรเสียน้อยลงคนไปใช้สิทธิ์เยอะขึ้นใช้สิทธิ์เกือบจะ 100% ถ้ามองดูเหมือนจะ ขายเสียงน้อยลงกัน
ก็อยากจะฝากถึง นักการเมืองคือคุณมีเป้าหมายที่ตั้งใจว่าจะมาทำพัฒนาบ้านเมือง ก็อยากให้ทำอย่างที่พูดอย่างที่ตั้งใจไม่ใช่เข้ามาเพื่อหวัง ผลประโยชน์ บางสิ่งบางอย่างอะไรอย่างเงี้ย ชาวบ้านพี่ก็ อยากให้เขามาใช้สิทธิ์ของตัวเองกันให้มากๆเพื่อความก้าวหน้าหรือว่าความเจริญของคนในชุมชน คนในบ้านเมืองของเราเอง